ลายถึง2ลายครับก่อนหน้านี้แต่นั้นคืออยู่ในพื้นที่ของสน.บางนาครับ
อ๋อครับผมครับผมครับผมแล้วก็ทางสภ.บางแก้ว
ครับ
มันคนละเขตพื้นที่เราก็เลยไม่ได้รับทราบรายละเอียดของการเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวนะฮะ
ครับ ครับอาจจะไม่ทราบปัญหานะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ จะมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับคนที่ตกอาจจะตกเป็นเหยื่อหรือว่าจะต้องป้องกันตัวหรือว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างหากจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ฮะ
ครับมัน ก็ในลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องดูว่า ในช่วงเวลาที่เปลี่ยวช่วงดึกหรือช่วงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าพกทรัพย์สิน
ครับ
ติดตัวให้มากมายหรือเป็นการล่อคนร้ายที่จะมาก่อเหตุนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงในเส้นทางเสี่ยง นะในช่วงดึกๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของตำรวจเนี่ยเราจะได้เพิ่มความเข้มของสายตรวจแล้วก็จะมีการตั้งจุดตรวจเป็นด่านลอยลักษณะอย่างเงี้ยเป็นการป้องปราม
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยเราจะได้ติดตามรถลักษณะอย่างนี้หรือคนร้ายที่มาลักษณะอย่างเงี้ยต่อไปถ้าเกิดว่าเขายังทำอีกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะทำการจับกุมตัวได้ครับ
ครับแล้วขอบคุณมากครับผู้กำกับครับ
ครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผู้กำกับโรงพักบางแก้วนะพันตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์อันนี้มือปราบรถซิ่งนะฮะคุณเสกชัย
ครับ
อันนี้ต้องมาปราบรถซิ่งนะครับมอเตอร์ไซคันเดียวซ้อนมา3มีทั้งปืนมีทั้งอาวุธมีดเลยนะครับ
ครับ
ซอยเปรมนะท่านผู้ชมหลายๆคนที่ไม่ได้เดินทางมาตรงนี้ฝั่งที่คุณเสกชัยพูดเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ที่ฝั่งบางนาคือสะพานลอยนี่นะฮะดึกๆน่ากลัวถึงแม้ว่าจะมีแสงไฟบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่สว่างพอแต่ว่าบริเวณซอยเปรมประชากรเนี่ยออกจากเนชั่นเลี้ยวขวาไปใช่ไหมฮะก็จะลอดใต้สะพานบริเวณจุดนี้คุณเสกชัยมืดมาก
ครับ ครับ กลางคืนก็ไม่มีไฟนะคุณสุชาติมีอยู่ระยะหนึ่งก่อนหน้านี้ปี2ปีที่ผ่านมาเคยมีไฟติดแสงสว่างแล้วก็มีรปภ.ของอาคารเนชั่นไปยืนเฝ้าอยู่แต่ว่าไปยืนเฝ้ามันก็คือช่วง
ครับ ครับ ครับ
2-3 ทุ่ม
ครับ
แต่ว่าดึกๆจริงๆก็ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แต่ว่าระยะหลังนี่คือไฟตรงนั้นก็โดนถอดออกไปไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะ
ครับ
ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรที่ไฟที่ติดอยู่ตลอดแล้วก็ถูกถอดออกไป
ครับผมถึงไม่ไปตัดผมกลางคืนไงฮะคุณเสกชัยซอยนี้ไปบ่อยไปเวลาไปตัดผมนี่ถูกนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
50 บาทปัจจุบันนี้60 บาทแล้วแต่ว่าไปกลางวันเท่านั้นเองกลางคืนไม่ไปเดี๋ยวโดนชิงทรัพย์แต่ว่าไม่มีฮะคุณเสกชัย
ครับ
<laughs> มีแต่ตัวไปนะครับไปเมื่อสักครู่นี้ความเดือดร้อนของพนักงานบริษัทในเครือเนชั่นนะครับคุณนรากรวิภาชนแต่ว่าโชคดีมีถือว่ามีสติ
ครับ
ดันมีดแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือแต่ว่าคนร้ายต้องยอมรับนะกล้ามาก ตามขึ้นไปจนกระทั่งร้านข้าวต้ม
เขาคิดว่าร้านข้าวต้มปิดแล้วมั้งหนูชาติเลยตามไปเพื่อคิดว่าไม่มีคนจะเข้าไปชิงทรัพย์ต่อแต่โชคดีที่ว่าที่ร้านข้าวต้มก็มีคนอยู่คนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
ครับ ครับอันนี้ชิงทรัพย์ใช่ไหมฮะไปที่ลำพูนกันบ้างขโมยแม้ แม้กระทั่งอัฐิธาตุ
ครับ
นะเป็นอัฐิธาตุของพระเกจิชื่อดังที่จังหวัดลำพูนเนี่ยมีทั้งหมด5วัดด้วยกันฮะคุณเสกชัย
ครับ
ครับ
ที่วันนี้ทางผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ได้รับรายงานมานะครับจากจังหวัดลำพูนว่าทางจากพระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมกับกรรมการวัดและก็ประชาชนในหมู่บ้านตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับได้เดินทางเข้าพบกับผู้กำกับสภ.ป่าซางพันตำรวจเอกปิตุชัยบุญมีนะครับเพื่อร้องเรียนว่าเพื่อให้ขอให้เร่งรัดได้ติดตามคดีที่กลุ่มคนร้ายนะครับขโมยอัฐิพระเกจิอาจารย์จาก5วัดดังในพื้นที่อำเภอป่าซางนะครับซึ่งประกอบด้วยวัดป่าบุกวัดแม่แรงวัดหนองเงือกวัดสะปึงนะครับแล้วก็วัดกองงามโดยคนร้ายขโมยตั้งแต่วันที่17สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าไปแจ้งความแล้วตอนนี้ตั้งแต่17สิงหาตอนนี้ก็ เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้าในการติดตามจับกุมคนร้ายนะครับ
ครับตัวแทนกลุ่มชาวบ้านก็เล่าให้ผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ประจำจังหวัดลำพูนฟังบอกว่าที่ผ่านมาประมาณ1เดือนคุณเสกชัยหลังจากที่อธิธาตุของพระเกจิอาจารย์ดังเนี่ยหายไปชาวบ้านเขาก็ได้แต่สวดอธิษฐานขอให้อธิธาตุที่หายไปเนี่ยกลับคืนมา หลังจากที่ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะฮะสามารถติดตามได้นะครับ31 เม็ดแต่ว่าที่ยังติดตามไม่ได้มีอีก18 เม็ด กว่า1เดือนนะครับคดีไม่มีความคืบหน้าวันนี้นะฮะก็เลยมาสอบถามความคืบหน้ากับตำรวจแต่ไม่ใช่การกดดันนะคุณเสกชัยเพราะว่าชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาก็อยากให้ได้อธิธาตุเนี่ยกลับคืนมา
ครับ อืม
และมีตัวแทนชาวบ้านท่านหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยเขาไม่สบายใจเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายที่เข้าไปลักอธิธาตุ
ครับ
พระเกจิอาจารย์ดังเนี่ยหายไปแล้วเอาภาพเนี่ยไปให้กับตำรวจเดือนเศษจับไม่ได้ ในขณะที่พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษพันตำรวจโทจรัญสุทธกุลก็บอกว่า พันตำรวจเอกปี ตุชัยบุญมีนะครับผู้กำกับโรงพักป่าซางกับพันตำรวจโทดุษฎีศรีสุวรรณพนักงานสอบสวนสภ.ป่าซางนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคดีวันนี้มีภารกิจไป ราชการที่ต่างจังหวัดก็เลยไม่อยู่รับเรื่องนะฮะแต่ว่าส่วนชาวบ้านที่เขามาร้องเรียนวันนี้ก็จะรับเอาไว้แล้วก็เสนอกับผู้บังคับบัญชา
ครับ อืม
นะครับให้เร่งรัดในการที่จะติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้นะฮะซึ่งทางตำรวจก็บอกไม่น่าจะติดตามมาได้เพราะว่ามีหลักฐานสำคัญ
ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิด
1 เดือนกว่าแล้วใช่ไหมชาวบ้านบอกว่าไม่ได้กดดันแต่มาสอบถามความคืบหน้าว่าจะจับได้เมื่อไหร่
ครับ ครับ
<laughs> ครับอืม
มาที่ปทุมธานีกันบ้างเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของท่านผู้ชมนี่แหละที่จังหวัดปทุมธานีเลี้ยงควาย
ครับ
เคยไปวัด ไผ่ล้อมไหมฮะ
อืมวัดไผ่ล้อม
ครับวัดไผ่ล้อมที่ปทุมธานีนี้เป็นวัดที่ดังมากเลยนะฮะถ้าใครที่หรือว่าท่านผู้ชมที่ไปสักการะนมัสการที่วัดไผ่ล้อมจะเห็นว่าฝูงควาย
ครับ
เกือบ20 ตัวนะบริเวณหน้าวัด
ครับ
นะฮะที่เขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทำบุญให้อาหารหรือว่าไถ่ชีวิตควายแต่ว่าหลังจากช่วงนี้น้ำท่วมกันแล้วฮะคุณเสกชัย นะครับเจ้าของควายบอกโอดมากเลยบอกว่าควายตอนนี้ลำบากมาก
ครับ
นะครับต้องนอนเฝ้าทั้งคืนทั้งวันทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อควายด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านก็ไม่ได้มาทำบุญไถ่ควายนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ได้พบกับนายเชาภูลผลอายุ76ปีนะครับซึ่งที่เลี้ยงควายอยู่ที่วัดไผ่ล้อมนะก็บอกนะครับบอกว่าอาศัยอยู่ที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยเลี้ยงควายมาทั้งหมด20ตัวเป็นระยะเวลาถึง5ปีแล้วนะครับแต่ขณะนี้ได้มีน้ำเอ่อล้นตลิ่มฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาท่วมคอกควาย
ครับ
ท่อควายสูงถึง50เซนติเมตรนะครับทำให้ควายที่อาศัยอยู่ก็ไม่สามารถที่อยู่ในคอกได้ต้องย้ายไปเลี้ยงที่บริเวณอื่นซึ่งปกติควายจะชอบน้ำแต่ว่าถ้าให้แช่น้ำตลอดเวลาก็ไม่ได้ต้อง อพยพควายไปอยู่บนที่สูงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนนะ พอสมควรเลยคุณชาติ
ครับ คุณตาเชาก็เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงประมาณสักเที่ยงฮะคุณเสกชัยน้ำจะเริ่มสูงขึ้นพอถึงกลางคืนนะน้ำถึงสูงสุดแต่ว่าน้ำพอน้ำลดเนี่ยมันจะลดช้า
ครับ ครับ
นะครับพอน้ำลดช้าไม่ว่าจะเป็นหญ้าที่ก็พอตายก็เน่าทีนี้น้ำบริเวณนี้ก็กลายเป็นสีดำลำบากมากนะครับท่านผู้ชมที่ไปวัดไผ่ล้อมนะฮะจะเห็นว่าฝูงควายปกติแล้วมีประมาณ20ตัวเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวในได้ทำบุญโดยการให้อาหารหรือว่าไถ่ชีวิตตอนนี้เดือดร้อนหนักเลยนะครับแต่ว่าที่คุณตาชาวเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่า24ชั่วโมงต้องนอนเฝ้าควายอ่ะ
ครับ เดือดร้อนน้ำท่วม ครับ
นะเพราะว่าเอาไปอยู่บนที่ดอนก็กลัวคนร้ายเนี่ยจะลักเอาไปโอ้โหอันนี้อยู่ที่ตำรวจสภ.สามโคกจังหวัดปทุมธานีนะฮะช่วยเหลือแค่หน่อยนะครับคุณตาชาวดูแลควาย20กว่าตัว
ครับ 20กว่าตัว
กลางวันก็ต้องต้อนควายไปหาหญ้ากิน
ครับ
กลางคืนมานอนเฝ้ากลัวขโมย โอ้โห
โอ้และน้ำท่วมด้วยแล้วก็ตอนนี้คือน้ำจะท่วมแบบเป็นระยะเป็นระยะก็ต้องคอยดูตลอดนะว่า
ครับ ครับ
น้ำจะท่วมสูงมากน้อยขนาดไหน
ครับหลายช่องทางนะครับที่จะติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นย้ำอีกนิดนึงนะฮะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะครับ 023383636 ถึง 7 2 เบอร์ 24 ชั่วโมงฮะคุณเสกชัยครับ
ครับในขณะที่ท่านผู้ชมก็สามารถชมรายการโรงพักระวังภัยย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์ Komchadluek.net นะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็สามารถติดตามทางหนังสือพิมพ์ได้หนังสือพิมพ์ Komchadluek นะครับหน้า3คอลัมน์สายตรวจระวังภัยก็จะเป็นเรื่องราวของท่านผู้ชมเนี่ยที่เดือดร้อนร้องเรียนเข้ามาทางทีมข่าวก็ลงไปแก้ไขคลายทุกข์ให้กับท่านผู้ชมครับ
ครับรายการโรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ